พี่ปองไม่มีดิฉันอยู่กับพี่ชายดิฉันมาค่ะดิฉันรู้ไม่มี แกจะมาโพสต์ว่าสะใจซ่าเนี่ยไม่ใช่แกหรอกภาษาไม่ใช่ แต่ไม่พูดแล้วกันว่าเป็นใคร แต่ไม่ใช่แกโพสต์ค่ะ และน่าสงสารเนี่ยก็เรียกทัวร์ให้แก เข้าใจที่ฉันพูดไหม เข้าใจที่ฉันพูดไหม ดิฉันรู้ว่าไม่ใช่พี่ชายดิฉัน แกมีแอดมินช่องและแอดมินมันชอบปั่น แอดมินมันปั่น มันชอบโพสต์มันชอบแบบตั้ง status แบบเรียกทัวร์ ก็ไม่รู้นะช่องใครช่องมัน ก็พี่ปองเขาพอใจแบบนั้นก็สุดแล้วแต่ เขามีคนช่วยดูแลช่องไง เขามีคนช่วยดูแลช่องซึ่งมันก็มีทั้งข้อดีและข้อเสีย ข้อดีก็คือมันทำให้ช่องเป็นกระแสใช่ไหมถ้าแกโพสอะไรเองอ่ะช่องมันไม่มี engage หรอกด้วยสไตล์นิ่งๆนิ่งๆเงียบๆของแกมันทำให้ช่องไม่น่าสนใจ แต่พอแกได้แอดมินมาแอดมินก็เกินเบอร์ไปอีก <laughs> แอดมินก็ดีดหนักแล้วก็ <laughs> ก็เลยแทนที่จะเป็นผลดีนะก็ไม่รู้จะเป็นผลดีจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ เพราะแต่ละโพสต์มันแบบมันรุนแรงเหลือเกินนะ <laughs> มันล่อเหลือเกินล่อตาล่อใจเหลือเกิน นั่นแหละ ใช่อ่ะน่ากลัวน่ากลัว มันต้องดูทิศทางลมด้วย คนไทยไม่ค่อยชอบคนซ้ำเติมนะ คนไทยชอบคนที่เห็นอกเห็นใจ แล้วถ้าคนทะเลาะกันอ่ะ คนทะเลาะกันในฐานะและที่เราเป็นคนอื่นคนนอก วิธีการที่ดีที่สุดคือเราต้องพูดให้เขาดีกัน พูดให้เขาเห็นอกเห็นใจกัน มันถึงจะถูก ไม่ใช่พูดให้เขาเกลียดกันไม่ได้ นะ ยกเว้นว่าบางเคสมันชัดจริงๆว่าคนเนี้ยทำไม่ถูกคนเนี้ยทำไม่ถูก เราสามารถพูดเพื่อตำหนิคนคนนั้นได้แต่ว่าอย่าไปแสดงความคิดเห็นแบบเชิงสะใจอย่างเงี้ยไม่ได้ ไม่ได้ถ้าจะสอนสอนเลย ถ้าจะสอนสอนเลยพูดให้ชัดพูดให้ตรงแล้วให้เหตุผลไปว่าทำไมเราอยู่ข้างคนนี้เราไม่อยู่ข้างคนนี้นะเราอยู่ข้างคนนี้เพราะอะไร แต่อย่าไป ลักษณะแบบไปสะใจคนอีกฝั่งหนึ่งอะไรเงี้ยคน ไทยจะรู้สึกว่าอ่ะทำไมไปซ้ำเติมเขาอะไรประมาณนี้ มันไม่ถูก วิธีการนะ มันไม่ถูก อืม <coughs> กินอะไรดูน่าอร่อยจะโพสอะไรก็ต้องระวังใช่
รถครัว
มันก็เหมือนอันนี้ไงมันเป็นอันนี้เขาเรียกอะไรนะ
แล้วก็น้อง
ที่มันสะท้อนกลับอ่ะ
บ้านเลย
มันยิ่งแรงขนาดไหนก็ยิ
ก็คือลูก่
งต้องระวัง
คุณผู้ชมตอนที่เจ้าหน้าที่ไปถึงนะครับสภาพคือ ตัวของคนตายเนี่ยนอนจมกองเลือดอยู่ในบ้าน
ถ้าโพสแบบให้แง่คิดให้อะไรไม่มีปัญหาแล้วค่ะแต่ถ้าโพสแบบ
ตาย
ใช้ข้อความรุนแรงอ่ะก็ต้องระวังมันก็มี feedback
ด้วยฝีมือลูกชายคนโตชื่อนายอาร์ต ตอนที่เจ้าหน้าที่ไปถึงเนี่ยนะคุณผู้ชมครับเจอสภาพของนายอาร์ตนั่ง รอมอบตัวอยู่ในที่เกิดเหตุแล้วยังพูดจาวกวนให้การไม่รู้เรื่องลองดูตอนที่ตำรวจเข้าไปจับกุมตัวนายอาร์ต
ดูข่าวอมรินทร์มีแต่ทำร้ายกันอะไรกันอะไรก็ไม่รู้ <laughs> ชอบอมรินทร์ข่าวแต่ละข่าวโอ๊ย สังคมไม่น่าอยู่ ไม่น่าอยู่เลย มีข่าวเสพยาจิตเวช ทำร้าย ข่าว ไม่ไหว ไม่ไหว ข่าวตึกถล่มเมื่อกี้ก็ดูน้องคนนึงอ่ะหน้าตาดีมากเลย หน้าตาดีมาก เสียชีวิตในเหตุการณ์น่ะ กำลังจะมั่นกับแฟนด้วยอ่ะ น่าสงสารมากเลยอ่ะชีวิตนะมันไม่แน่นอนจริง ชีวิตอ่ะใครก็ไม่อยากทำงานเสี่ยงหรอก ไม่มีใครอยากทำงานเสี่ยงนะคะทุกคน แต่บางทีมันเลือกไม่ได้ชีวิตคนนะ ไม่มีใครอยากทำงานที่ลำบากไม่มีใครอยากทำงานที่มันเสี่ยง ไม่มีใครถ้าเลือกได้ทุกคนก็อยากทำงานที่สบาย แต่มันเลือกไม่ได้ไง ชีวิตคนมันเลือกไม่ได้ ใช่เพื่อเงิน เพื่อเงินเพื่อปากท้องเพื่อครอบครัว แล้วที่เขาเอาไอ้เนี่ยไปจับอะไปตะแกนอะโหเจอร่างอยู่ใต้ตึกเป็น70 กว่า ตอนนี้เหมือนใช้ชีวิตต้องระวังทุกฝีก้าว ทุเรียนกรอบได้รับแล้วอร่อยมากขอบคุณค่ะ วันนี้เด็กๆไม่ได้ทำงานหยุดงาน1 วัน ทุกคนอย่าลืมติดตามช่องนี้นะคะ ทุกคนอย่าลืมติดตามช่องนี้นะ นะคะ ติดตามเลย ติดตามช่องนี้ด้วยค่ะ เพราะว่าจะไลฟ์ช่องนี้ตลอด คนตามถึง10,000 คนแล้ว ไฟไหม้เมื่อคืนเห็นไฟไหม้แต่มันแถวไหนไม่รู้ปะทัก
อะไร
ไฟไหม้เมื่อคืนน่ะ
ไม่รู้ว่าไม่รู้เลย
ทวีเจริญน่ะ
อ๋อทางออกไปข้างนอกมันนะ
น่ะทวีใช่ทวีเจริญแต่ไม่รู้ว่าสาขาไหนแถวไหน
ไม่มาไหม
ก็ไหม้เขาดังไปเลยอ่ะ
เดี๋ยวไม่รู้เลยไม่รู้เลยเด็กอยู่เขาคนที่ข้างนอก
ไม่เขาลงในเพจ ไม่ทวีเจริญ
อ่ะ
นะถามกินข้าวกับอะไรอ๋อ
แล้วเอาไปอ้วก
ผัดกะเพราค่ะ และก๋วยเตี๋ยว <laughs> พ่อเขารู้ พ่อเขารู้ค่ะ อ๋อเจ๊จันทภาไปเหรอ
โอ้นี่
อ๋อเจ๊จันทภาไปเหรอปัทมาไปไม่ไหวใช่ไหมล่ะ ปัทมาขาเจ็บ ปัทมาขาเจ็บค่ะ เป็นได้ไงเดินเยอะไปหรือเปล่า เดินเยอะไป หน้ากลมแล้วกินข้าวแซ่บค่ะ กินข้าวแซ่บ กินข้าวแซ่บ อย่าว่ากันเลยนะคะเพราะว่ามันกินข้าวแซ่บ ขนาดวิ่งแล้วเนี่ย พรุ่งนี้เจอกันที่ระยองนะจ๊ะ พรุ่งนี้เจอกันที่ระยองนะจ๊ะ เดี๋ยวโพสต์ก่อน พรุ่งนี้เจอกันที่ระยองนะคะ เซ็นทรัล ระยองตอนบ่าย 2ไปเยี่ยมบวชไปเยี่ยมบูธ นั่งอันดับก็คือนั่งทำพิธีบวชอะ แล้วก็ที่ฉันเพลมีกี่รูปก็แจ้งมาเดี๋ยวเป็นเจ้าภาพ ทั้งหมดเลย ทั้งหมดเลย แจ้งเขาไปแล้ว นะ อะไรที่พอช่วยได้ก็ช่วยกันนะคะ เป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกัน ก็จะดี เป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกัน ก๋วยเตี๋ยว แล้วก็ลูกน้องก็น่าจะไปกัน2 คันรถหรือ3ไม่รู้ประทักไปป่ะเนี่ย
ประทับให้บ้าน
โอเค
ก็ไม่ถูก
ดีแหละเพราะว่ายังไม่มีคนอยู่กับไอ้ปุ้ย
นะไปเองแต่ว่าถ้าคนต้องไปเยอะ
เหมารถตู้ไป3 คันค่ะทุกคน ก็ไม่แพงนะไปกลับเขาคิด10,000ไปกลับ10,000ก็พอได้ละทางไกล10,000รวมค่าน้ำมัน10,000รวมค่าน้ำมันนะ พอได้เนาะ ทุกคนว่าไง ดิฉันก็ไม่รู้ฉันไม่ได้เหมารถตู้นานแล้ว ไม่เคยนั่งรถตู้นานแล้ว ค่าน้ำมันค่าคนขับก็ใช่ต่อคัน แต่รวมหมดนะ ไปกลับด้วยนะ เอาได้นะเอาได้ เอาได้ มันทางไกลนะ ไม่ใช่ไกลนะ จากจันทร์ไปอะ ปกติเหมารถตู้ไม่รวมน้ำมันก็วันละ 2,000 อันนี้รวมหมดอะรวมหมดทุกอย่าง 2,000 เองเหรอ 2,000 เองเหรอ 2,000 ได้เหรอ เดี๋ยวนี้เรา 2,000 ได้เหรอรถตู้นะ ทำไมถูกจัง หรอก็ถูกนะ 2,000 2,000ได้เหรอ เหรอ รวมคนขับไหม10,000ถูกมากแล้วค่ะโอเค โอเค อาจารย์เบียร์บอกว่าเดี๋ยวจะซื้อทุเรียนคุณแพรรี่แล้วรีวิวกินตอนเช้าให้ฉ่ำอาจารย์น่ารักมากฝากขอบพระคุณอาจารย์ด้วยนะคะตอนนี้ไม่ได้เจอกันเลย ไม่ได้เจอกันเลยแต่ก็ support แล้วก็ให้กำลังใจอยู่นะทัวร์ก็ยังลงอาจารย์อยู่เรื่อยๆแล้วก็แต่แกดีที่แก ทำงานตลอด ข้อดีของอาจารย์เบียร์ก็คือที่ดิฉันสู้ไม่ได้นะ ก็คือทำงานตลอด ทำงานตลอดทำงานทุกวัน รับงานทุกวัน บรรยายทุกวันโอ้ยเป็นเราเราไม่ไหว ไม่ไหว ที่ไม่ไหวเพราะว่าดิฉันมันเรื่องเยอะด้วยแหละมันต้องแต่งหน้าทำผมใส่วิกใส่อะไร ถ้าดิฉันแบบเป็นแบบอาจารย์นะ บรรยายทุกวันนะโอ้ยตายตายตายนึกภาพตัวเองไม่ออกเลย นึกภาพตัวเองไม่ออก ถ้าต้องแต่งหน้าใส่ผมใส่วิกเดินสายบรรยายทุกวันน่าจะเหนื่อยน่าดูนะ น่าจะเหนื่อยน่าดูนะ โอ้ยไม่ไหว ไม่ไหว อาจารย์เขาสบายไงอาจารย์เขาชิวๆไงเขาใส่ชุดขาวชิวๆอ่ะเขาไม่ต้องอะไรเยอะ